ขาขาดอีกแล้วชายแดนมีรอบสองไหมครับ
วันนี้ทหารไทยสูญเสียขาเป็นรายที่ 7 ทำให้สถานการณ์ไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องไปถามท่านนายกครับตามผมไม่ได้ครับ เคยทายไว้ในคลิปที่พูดถึงชัยนาทเจอกับหมอนทองว่า ตอนนี้ดาวเมืองเนี่ยนะครับไปเป็นมรณะดวงนะดาวประจำเมืองเนี่ยไปเชียร์ฝั่งไหนมากกว่าอีกฝั่งอาจจะชนะได้ข้อที่1อะไรที่คนส่วนใหญ่เชียร์เนี่ยผลมันมักจะออกตรงข้ามราศีที่มันเชื่อมโยงเนี่ยกับดวงเมืองเนี่ยคือราศีเมษพิจิกและตุลราศีเมษนะครับพร้อมให้ทหารปะทะไหม ราศีพิจิกดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยพร้อมให้ทหารเอาแผ่นดินคืนไหมครับราศีตุลซึ่งเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยมีดาวอาทิตย์ทับลักษณ์ในนาเวลาเนี้ยพร้อมให้ทหารเอาจริงไหมคุณเชื่อไหมว่าไม่ต้องถามแค่3ราศีให้ผมถามคนไทยทั้ง12ราศีผมก็เชื่อว่าคนไทยพร้อมปะทะแล้วเอาแผ่นดินคืนแต่คนต่างพร้อมไหมมันก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ มันเหมือนมุกตลกอะที่เขาเล่นกันอะ อย่าให้มีครั้งที่2นะอย่ามีครั้งที่3นะอันนี้อย่าให้มีขาที่7นะ ถ้าขาที่8นี่ไม่ควรแล้วนะคำถามคือมันจะต้องรออะไรถูกไหมในหลักการของความคิดผมพูดไปก็เหมือนแพ้เต็มในหัวไม่เป็นไรครับผม <laughs> ก็ตามนั้นผมคิดว่าทุกท่านน่ะคิดเหมือนผมแหละ <laughs> สุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะและเป็นคนดีในทุกวันครับผม